สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้ว ชีวิตของพี่จอยเดินทางตลอดนะคะ เพื่อนๆจ๋า หิวเมื่อไหร่ก็ต้องแวะที่เซเว่นนะคะ วันนี้หิวตอนเย็นไปถึงที่จังหวัดน่านแล้วก็ ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ หิวข้าวนะคะ ไม่รู้จะทานอะไร ก็ข้าวเซเว่นก็ต้องนี่เลยนะคะ ไข่ตุ๋นเกี๊ยวซ่า เกี๊ยว ซอสญี่ปุ่นนะคะ ไก่เทริยากินะคะ แล้วก็ข้าวผัดปูอะไรประมาณนี้นะคะ ข้าวไก่เทริยากิ ข้าวข้าวหอมนุ่มอร่อยนะคะ อร่อย แต่ของที่เซเว่นก็บางอย่างก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะคะ สองคนตายายซื้อมาก็โอ้โห 300 กว่าบาทนะคะ มื้อนี้ นี่ค่ะ เกี๊ยวซอสญี่ปุ่นก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นคัด ก็จะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีหมูสับแครอทอะไรประมาณนี้ นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน ชีวิตการเดินทางก็เดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นสะดวกสบายนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็เข้าเซเว่นได้เลยทานได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดของคุณเฮียนะคะ ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูก็อร่อยนะคะ เวฟร้อนๆมาทานอร่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ข้าวผัดปู พี่จอยช่วงนี้ก็เดินทางตลอดนะคะ เดินทางไปนู่นนี่นั่นนะคะ แต่พี่จอยนานๆนะคะ ก็จะซื้ออาหารแบบนี้ทานนะคะ ส่วนมากก็พึ่งร้านมากกว่านะคะ แต่นานๆทานก็อร่อยนะคะ ก็จะมีแหนมด้วยนะคะ แหนมหมู แหนม สุธิรักษ์นะคะ แหนมสไลด์ ก็จะมีปลาเส้นนะคะ นี่ค่ะ ปลาเส้นด้วยนะคะ ก็ทานหลากหลายหลายๆอย่างนะคะ ก็อร่อยดี ตอนนี้ในการเดินทางไม่ได้ยุ่งยากนะคะ หิวเมื่อไหร่เราก็เข้าเซเว่นเลย เพื่อนๆจ๋า ก็จะมีน้ำเก๊กฮวยบ้างนะคะ สองคนตายายขับรถเหนื่อยๆ เพราะว่าก็จะเข้าสวนนะคะ เพื่อนๆจ๋าชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ